กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุขคนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมารายงานผลบั้งไฟขนาดท่อ 1 ท่อ 2 ท่อ 3 นิ้วบางส่วนนะครับ วันที่ 3 เดือน 8 68 นะครับ บั้งที่ 1 อ้วนแล้วอ้วนเลยนะครับ 70 75 ได้ 270 คะแนน จ้าวเกิบนะครับ บั้งที่ 2 สุริยานะครับ 80 90 ได้ 300 พอดีผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 3 ส.ราชวงศ์นะครับ 90 เพียง 300 ได้ 168 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 4 ธิดาลำปาวนะครับ 70 เบอร์เดียวได้ 195 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ ไม่ไหวหนักเลยนะครับ บั้งที่ 5 อ้วนอ้วนนะครับ 70 75 ได้ 270 คะแนน จ้าวเกิบนะครับผม <laughs> บั้งที่ 6 ไวโอลินนะครับ 90 10 วิได้ 285 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ แพ้ 5 วินะครับ บั้งที่ 7 ปลายฟ้านะครับ 70 75 ได้ 295 คะแนน ผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 8 นะครับ สุริยานะครับ 80 90 ได้ 310 คะแนน ผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 9 ธิดาลำปาวนะครับ 70 เบอร์เดียวได้ 310 คะแนน ผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 10 เสี่ยหมูบวกเจ๊ต้อยนะครับ 81 91 ได้ 115 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 12 นะครับ ครัวคุณตุ๊กนะครับ 60 70 ได้ 260 คะแนน จ้าวเกิบนะครับ บั้งที่ 13 คิงโพธิ์ดำนะครับ 80 90 นะครับ ผ่านนะครับ แต่บ่ฮู้ได้เท่าใดนะครับ บั้งที่ 14 เจโพธิ์ดำนะครับ 72 เบอร์เดียวได้ 240 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 15 นะครับ แม่ตำบลนะครับ 70 เบอร์เดียวได้ 210 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 16 ลูกเทพนะครับ 60 เบอร์เดียวได้ 305 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 17 นะครับ บักสบายนะครับ 70 75 ผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 18 นะครับ เขียวล้วนนะครับ 85 90 ได้ 337 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 19 แบงค์ทองนะครับ 85 95 ได้ 370 คะแนน ผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 20 ลำดวนนะครับ 75 80 ได้ 310 คะแนน ผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 21 ไวโอลินนะครับ 80 10 วิได้ 325 คะแนน ผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 22 เจ๊อ้อมนะครับ เพียง 10 ได้ 315 คะแนน ผ่าน 5 วินะครับ 5 วิทำงาน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 24 นิชานะครับ 60 65 ได้ 300 พอดี ผ่านนะครับ บั้งที่ 24 นะครับ หนองคายนะครับ 70 75 หายเจ้านะครับ บั้งที่ 25 นะครับ สนามบอล 55 95 นะครับ ปลาย 300 นะครับ บั้งไฟหมื่นนะครับ ได้ 355 คะแนน จ้าวเกิบนะครับ บั้งที่ 26 ภิรมย์ภักดีนะครับ 310 ถึงเพียง 10 นะครับ 300 ถึง 310 นั่นเอง ได้ 400 พอดี ผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 27 นะครับ แก้วจ๋านะครับ 80 เบอร์เดียวได้ 132 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 28 น้องยุ้ยนะครับ 70 75 ได้ 85 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ หางขาด น่าจะหางขาดนะครับ บั้งที่ 29 ช้างเผือกนะครับ 370 คะแนน 70 เบอร์เดียวได้ บ่ผ่านนะครับ แพ้นะครับ บ่ฮู้ว่าได้เท่าใด บั้งที่ 30 นะครับ ทอ 3 ซูเปอร์เฟิร์สนะครับ 25 50 ได้ 100 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 31 นะครับ ทรัพย์สุวรรณนะครับ 70 80 ได้ 280 คะแนน เจ้าหมวกนะครับ บั้งที่ 32 หนุ่มเทศบาลบวกคุณเมียงามนะครับ 90 เบอร์เดียวนะครับ ได้ 330 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 33 เปียโนนะครับ 90 10 วิได้ 250 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 34 นะครับ เขยบ้านตูมนะครับ 85 90 ได้ 235 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 35 เสี่ยปานนะครับ 90 เพียง 300 ได้ 295 คะแนนจาวนะครับ บั้งที่ 36 นะครับ เพชรหนองอ้อนะครับ 70 75 ได้ 275 คะแนนจาวหมวกนะครับ บั้งที่ 37 น้องภาคินนะครับ 78 เบอร์เดียวได้ 167 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 38 สมใจนะครับ 70 80 ได้ 338 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 39 นะครับ ส.ทวีวุฒินะครับ 78 เบอร์เดียวได้ 372 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 40 ทอ 3 นะครับ สนามบอลนะครับ 55 95 ได้ 390 คะแนนจาวนะครับ บั้งที่ 41 ภาคินนะครับ 76 เบอร์เดียวได้ 380 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 42 นะครับ อัมพวันนะครับ 85 เบอร์เดียวได้ 305 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 43 พญามดนะครับ 82 90 นะครับ ได้ 250 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 44 น้องฟ้าสั่งลุยนะครับ 70 80 ได้ 318 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 45 จอมยุทธนะครับ 300 แพ้เดียวนะครับ ได้ 257 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 46 นะครับ สว่างภิรมย์นะครับ 90 เบอร์เดียวได้ 333 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 47 ทอ 3 นะครับ ป้าน่วยนะครับ 10 20 ได้ 390 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 48 น้ำหวานแทรกเตอร์นะครับ 95 เบอร์เดียวได้ 360 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 49 นะครับ เขยหนองไฮนะครับ 90 10 วินะครับ ได้ 260 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 50 น้องป๊อปนะครับ 90 เพียง 300 ได้ 350 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 51 แสงอรุณเบิกฟ้านะครับ 50 55 ได้ 320 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 32 อบต. นามึนนะครับ อบต. มึนนะครับ 90 เพียง 300 ได้ 320 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 53 สายแน่นนะครับ 75 80 ได้ 285 คะแนนผ่าน 5 วินะครับ 5 วิทำงานนะครับ บั้งที่ 54 เขยหนองไฮนะครับ 90 20 ได้ 90 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 55 นาซานะครับ 80 เบอร์เดียวนะครับ ได้ 368 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 56 นะครับ สนามบอล ทอ 3 นะครับ 55 95 ได้ 340 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 57 อ.หนองคายนะครับ 70 เบอร์เดียวได้ 100 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 58 นะครับ อินทรีทองคำ 70 เบอร์เดียวได้ 260 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 59 เสี่ยปานนะครับ 92 7 วินะครับ ได้ 335 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 60 โอรสสวรรค์นะครับ 5 วิ 25 วินะครับ ได้ 380 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 61 นะครับ เสือชาวผู้ดูนะครับ เสือขาวผู้ดูนะครับ แม่นบ่ เสือขาวผู้ดูนะครับ 75 เพียง 300 ได้ 145 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 62 หนุ่มเชียงขวัญนะครับ 87 92 ได้ 345 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ